สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ Admin Ploy คนเดิม เพิ่มเติมคือมีหนังสือดีๆ มาแนะนำอีกแล้วค่ะ เล่มนี้ชื่อว่า เมื่อโลกทั้งใบซ่อนอยู่ใต้หมวกกันน็อก Helmet Girl ของคุณมวายาย ค่ะ เป็นหนังสือที่เหมาะมากๆ สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง หรือว่าชอบคิดลบกับตัวเองบ่อยๆนะคะ พลอยเลือกหนังสือเล่มนี้มา เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเพื่อนๆรอบตัว รวมถึงตัวพลอยเองด้วย ค่ะ เจอปัญหาเรื่องนี้กันเยอะมากๆ เลยอยากจะมาแชร์มุมมองดีๆ จากหนังสือเล่มนี้ให้ทุกคนได้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ เสียงเพลงเศร้าคลอเบาๆ ฉากห้องนอนรกๆ มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่หน้ากระจกกำลังมองตัวเองด้วยสีหน้าไม่พอใจ หญิงสาวถอนหายใจ ดูสิ หน้าก็ไม่สวย หุ่นก็ไม่ดี ทำอะไรก็ไม่เก่งแล้วจะมีใครชอบเราบ้างเนี่ย เสียงในหัวก็บอกแล้วไงว่าเธอไม่ดีพอ หญิงสาวเอามือปิดหู เพื่อนโทรศัพท์ พลอย วันนี้ไปปาร์ตี้กันไหม ทุกคนคิดถึงพลอยนะ หญิงสาวลังเล เออไม่ดีกว่า พลอยไม่ค่อยสบายค่ะ เพื่อนโทรศัพท์ อ้าว เสียดายจัง ไว้เจอกันวันหลังนะ หญิงสาววางสายมองตัวเองในกระจกอีกครั้ง หญิงสาวเห็นไหม ไม่มีใครอยากอยู่กับเราหรอกน้ำตาคลอ ข้อความปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ความคิดลบ เปรียบเสมือนหมวกกันน็อกที่บดบังโลกของเรา เห็นไหมคะทุกคน สถานการณ์นี้มันคุ้นๆไหม พลอยว่าหลายๆ คนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างแหละ ละครสั้นที่เราเพิ่งดูกันไป ก็เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่าความคิดลบๆที่เรามีต่อตัวเอง มันส่งผลกระทบต่อชีวิตเรามากแค่ไหน มันทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะเข้าสังคม และที่สำคัญที่สุดคือมันทำให้เราไม่รักตัวเองค่ะ หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เราสำรวจความคิดลบๆเหล่านั้น และเรียนรู้วิธีที่จะถอดหมวกกันน็อกแห่งความคิดลบออกไป หนังสือเล่มนี้คุณเมไอจะพาเราไปสำรวจความคิดลบแอบแฝงที่เรามีต่อตัวเอง ในมุมมองของคนผ่านประสบการณ์ตรง ที่สามารถก้าวข้ามความรู้สึกไม่รักตัวเองมาได้แล้ว ซึ่งพลอยชอบมากๆ คือการที่คุณเมไอไม่ได้มาสอนเราแบบนักจิตวิทยา แต่มาเล่าให้เราฟังเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่เข้าใจเราจริงๆ ค่ะ หนังสือเล่มนี้สรุปเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับความไม่มั่นใจในตัวเอง การอยากให้คนอื่นชอบ และการไม่ภูมิใจในตัวเอง พร้อมสอดแทรกวิธีเปลี่ยน mindset ง่ายๆ ที่เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลย อย่างเช่น บทที่ชื่อว่า ฉันยอมคนอื่นทุกอย่าง ที่อธิบายถึงสาเหตุที่เรามักจะยอมคนอื่น และวิธีที่จะหันกลับมารักและให้ความสำคัญกับความต้องการของตัวเองมากขึ้น พลอยชอบโควตหนึ่งในหนังสือมากๆ ที่ว่าการรักตัวเอง ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นการเติมพลังให้ตัวเอง เพื่อที่จะสามารถส่งต่อความรักให้กับคนอื่นได้ มันเป็นประโยคที่ทำให้พลอยรู้สึกฮีลใจมากๆเลยค่ะ สิ่งที่พลอยชอบในหนังสือเล่มนี้คือ ภาษาที่อ่านง่าย เข้าใจง่ายและให้กำลังใจมากๆ ค่ะ เหมือนมีเพื่อนมานั่งคุยให้คำปรึกษาอยู่ข้างๆ แต่ถ้าให้พูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบ พลอยว่าบางบทอาจจะสั้นไปนิดนึงค่ะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นหนังสือที่ดีมากดีมาก เล่มหนึ่งเลย พลอยให้คะแนน 4.5/5 เลยค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับใคร พลอยว่าเหมาะกับทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง หรือว่าอยากที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น หรือคนที่กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต แล้วรู้สึกสับสนหรือไม่แน่ใจ หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นคุณค่าในตัวเอง และมีความสุขกับการเป็นตัวเองมากขึ้นค่ะ สรุปเลยนะคะ หนังสือเมื่อโลกทั้งใบซ่อนอยู่ใต้หมวกกันน็อก Helmet Girl เป็นเหมือนคู่มือที่จะช่วยให้เราถอดหมวกกันน็อกแห่งความคิดลบออกไป และเริ่มต้นรักตัวเองให้มากขึ้น พลอยแนะนำมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาอ่านกันดูนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยอ่านหนังสือเล่มนี้กันบ้างหรือยัง หรือมีหนังสือเล่มไหนที่อยากแนะนำให้พลอยอ่านบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายค่ะ ลิงก์สั่งซื้อหนังสืออยู่ใน description นะคะ อย่าลืมไปตามกันนะ